ผมจะบอกพี่เขาก่อนนะว่าเฮ้ยไปไหนแล้วอีกคนนึงเนี่ย
รอด้วย
รอด้วย เพราะว่าผมจะมีผลให้นะจะมี จะ
พี่กบรูปโรบอก
กบรูดเราบอกตรงไหนแป๊บนึงเลยผมเอานี่ก่อนเอานี่ให้แล้วกัน ผมจะเอานี่ให้แล้วกัน ผมจะเอานี่ให้แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมจะมี3ผลให้พี่เขาถ้าว่าพี่เขาชนะนะ
ยามันค่าหัว21 ล้าน
ถ้าพี่เขาชนะนะผมจะให้ผลพี่เขา ผลที่อันดับที่1ก็ นี่ให้ดูกัน ผลบิ๊กมัมแล้วกันนะผมมีอยู่2อัน ผลบิ๊กมัม อันดับที่ 2
อยากเล่นเซิร์ฟเต็มเต็งนะ
เอาเหรอเซฟเต็มเหรอ อันดับที่1ก็ผลบิ๊กมัมแล้วกันนะแล้วก็อันดับที่
รหัสเก่าผมค่าหัว31
แล้วก็อันดับที่ 2
พี่ขอดูผลใดครับ
แล้วก็อันดับที่2ก็ผลพินิกนะคนที่ได้อันดับที่2นะคนที่ได้อันด
พี่มีพระไหมครับ
ับที่3ก็ผลพระนะโอเคตามนั้นนะ
@StangPSP_TI เล่นบ่อเป็น
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันมี
ยามัน
มันน่านะมันอยู่ไหนไม่รู้
รหัสตอนนี้ผมเลิก2
เลือก2เลือก2อยู่ไหนมาแล้วมาแล้วใช่ไหมโอเค เริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้
ไถรัวรัวอะ
มารอ มารอตรงนี้มารอตรงนี้มารอตรงนี้รอตรงนี้โอเคแล้วก็อีก
พี่มีช้างกินอัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง3 2 1เริ่มได้จัดไป
ปลดผมก่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ช้างช้างช้างตีกันเลยช้างตีกันเลยขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับคุณมิงมิง ช้างตีกันเลยใครจะตีกันด้วยอ๋อ คุณราชาอยู่ไหนคุณราชาเลือดยังนักอยู่วะ เอาแล้ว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  ช้างอีกตัวจะตุยแล้วทุกคน
มีช้างกี่อัน
มีอันเดียวครับพี่มีอันเดียวครับ ไปไหนแล้ว โอ้โห เอาว่าเอาว่าเอาเรื่องว่ะ โอ้โหดว่ะเฮ้ยช้างช้างPVPกันช้างPVPกับช้างอ่ะ
รอปลดอยู่
รอโปรดอยู่ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ เฮ้ยจะตุยแล้วตัวนี้จะตุยแล้วทำไมพี่เขาไม่ใช้ skill ช้างเลย พี่เขาไม่ใช้ skill ช้างเลยPVPไม่โดน ใช้ ปิดเผาแล้วเฮ้ย
พี่ผม1-1กับเท้าได้ไหม
1-1กับเช้ายังไงครับพี่ เฮ้ยปิดเผาแล้วปิดเผาแล้วโอ้ยจะตุยแล้วตัวนี้จะตุยแล้ว ขอบคุณจะตุยแล้ว ขอบคุณจะตุยแล้วตุยแล้วเหรอยังไง เสร็จแล้วเหรอ แต่ผมไม่ทันเห็นเลยว่า อ่ะเรียบร้อยเหรอผมชนะโอเคคุณราชา โอ้ยเผ่าวัยรุ่นเครื่องนะครับที่ชนะไปเผ่าที่ชนะเผ่าอะไรนะเผ่ากุล แล้ว
พี่ผมขอลอง PVP กับช้าง
กับช้างคนไหนครับพี่คนไหนคนตัว โอเคเร็วคุณราชามารอตรงนี้ก่อนนะมารอข้างนอกนี่ก่อนข้างนี้ต่อไปสองคนเนี้ย ต่อไปสองคนเนี้ยสองคนที่เมื่อเช้าเนี่ยที่รออยู่เมื่อเช้าเนี่ยพี่มันรออยู่ข้างนอกนี่ก่อนนะคุณพี่ราชานะที่ชนะไปแล้วนะ แต่ผมพี่ไม่ค่อยเก่งแล้ว ดีกันไม่เข้าเหรอยังไงพี่ มันดีกันไม่เข้าเหรอตอนนี้เราได้ผู้ชนะคนนี้กันนะนี่นะ
พี่วานทำไร
พี่บานทำอะไรให้พี่เขาดีกันครับ <laughs> พี่กันเล่นครับพี่กันเล่นแต่ผมไม่เข้าเลย <laughs> ผมไม่เข้าเลย
เอาดีๆ
เอาดีๆจริงครับจริงครับจริงครับ มีแต่คนเนี้ยมีแต่คนเนี้ยที่ อ๋อไม่ใช่นี่หว่าไปไหนแล้วอ๋อนี่ไงนี่ไงที่ตามผมอยู่เนี่ยนี่คนเนี้ยที่ชนะไปอ่ะ โอเคไหน เข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ สาม สองหนึ่งเริ่มได้ เอาครั้งนี้จะรอดู ว่าใครจะ
พี่เล่นมุกให้เล่นไหม
เล่นมุกอะไรครับพี่ โอ้เอาวะช้างกับคนไหนวะเนี่ย ช้างกับคนไหนวะเนี่ยผลมืดผลมืด <laughs> ช้างกับผลมืดดูก่อนดูก่อนผลมืดตื่นยัง ตื่นยังไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เอาหายเฉยคืออะไรวะเนี่ย
ศึกระหว่างช้างอ้วนกับหมาดำ
ช้างโอนกับมานำ อยู่แล้วอ๋อนี่ไงนี่ไงไหวไหมไหวไหมพี่ทำไมได้ คุณราชาไหวไหมมีแต่คุณราชาที่ใช้ผลช้างเนี่ยที่น่าจะไหวอยู่แต่คุณราชาอีกคนหนึ่งมันมีสองราชาด้วย ไหวไหมไหวไหมเอาอยู่บ้าอยู่บ้า ไปไหนแล้วไม่เห็นเลยไม่เห็นตัวมัน
ผมรู้ว่าใครเป็นเกย์
อยู่นี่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 ใกล้ตื่นละใกล้ตื่นละใกล้ตื่นละ <laughs> เอ้ยไหวไหมไหวไหม โอ้โห
พี่มีไก่กวนไหม
ที่มีไก่กวนให้เรียบร้อยคุณราชา
ผมรู้ว่าใครเป็นเกย์
ผมรู้ใครเป็นเกย์
ช้างอึดจัด
ช้างอึดกับ
อะ
<laughs> คุณราชาชนะนะครับ
พี่มีตันไหม
คุณราชาชนะคุณราชามารอข้างบนนี้ก่อนนะรอข้างบนนี้ก่อนนะ
ผลเมมโมเป็นเกย์
ผลไม่หมดเป็นเกย์รอแล้วคนที่ได้เมื่อเช้านี่ไปไหนแล้ว
เหมือนเพลงแรงไร่สมพระเลย
คนที่ได้คนที่สู้กันเมื่อเช้าไปไหนแล้ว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 คนที่ตีไปก่อนเมื่อเช้าเนี่ย
พี่มีไก่ตันไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย ไม่มีเลย ไม่มีเลย อยู่ไหน อยู่ไหน
พี่ตีเลียวเลียพังยัง
อ๋ออยู่นี่ไงอยู่นี่ไง อยู่นี่ไงคนที่ใช้เผ่า โอเคสามคนนี่นะครับเนาะอะว่าแต่คนเนี้ย
อย่าบอกนะพี่ฝ่ามือหมด เลย
มีหมดเลยครับ ว่าแต่คนนี้คนนี้ท่านไปตีมาจากไหนวะเนี่ยผมงงเลยแฮะ ผมงงเลยแฮะ ได้มา3 คนแล้วเหรอคนที่ตีชนะไปเนี่ยทุกคน
โมจิเกมากกบคาบอบอบอ
ฮะ ได้มา3 คนแล้วเหรอช่วยตอบหน่อยช่วยตอบช่วยตอบหน่อย <laughs> พูดผิดพูดถูกนั่นเลยเรา แต่รู้พี่เขาอึดกันจังเลย <laughs> มี3 คนแล้วเหรอมี3 คนแล้วเหรอช่วยตอบหน่อย
ใช่โมจิเก๋กว่าช้าง เหลือที่3
เหลือที่สาม ที่สามที่สามคนไหนที่สาม
อยากเล่นด้วยครับ
ไม่ใช่มันอันนี้ยังไม่เข้ารอบนะพี่อันนี้ยังไม่เข้ารอบผมบอกยังไม่เข้ารอบนะ
พี่ดู
เพราะว่าตอนนี้ เราได้มา3 คนแล้วอะไหน3 คนคนไหน3 คนคนไหนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ผมอยากรู้ฝีมือพี่เขาว่าเวลาพี่เขาพีพีกันในคนไหนจะโหดกว่า
พี่ทำไรคะตามมาไม่ทัน
<laughs> ทำอะไรครับพีพีกันครับทำกิจกรรมพีพีกันครับใครจะได้อันดับที่หนึ่ง นายอยู่ไหนอยู่ไหน
รอหาที่3
เราหาที่สาม ตอนนี้2 คนมาแล้วนะครับเนาะ
พี่ตีตอนไหน
พี่ตีตอนไหนตีอะไรครับพี่
ผมยังไม่ได้ PVP
ยังไม่ได้พีพี
แจกไรคะ
แจกอะไรครับ3 ผล
ผมอยากได้ผลไฟ
อยากได้ผลไพร ว่าแต่สองคนนี้ท่านตีกันตอนไหนวะเนี่ย สองคนนี้ท่านตีกันตอนไหนวะเนี่ย ฮะตีกันตอนไหนวะเนี่ย
ผมชนะ
ผมชนะ
ขอมังกืออ
ท่านตีกันตอนไหนวะเนี่ยสองคนเนี่ย
พี่ตีเรียววีทานตอนไหน
ยังไม่ได้ตีเลยครับยังไม่ตีเลย
ผมตัวเตี้ยเตี้ย
ผมโดนเตี้ยๆคนนี้
พี่ครับเขาใส่กันมั่วเลย
ใช่ผมงงหมดแล้วนะตอนเนี้ยผมงงหมดแล้วเนี่ย คนที่ได้มันจะมีอยู่สองคนเนี่ยที่
ผมชนะ พี่มีพระไหม
พี่มีพระไหม จริงนะผมงงอยู่ตอนเนี้ยพี่ผมยังไม่พร้อมเลย คนที่ตี คนที่ตี
พี่บอกใครก็ได้เป็นเกย์
บอกใครก็ได้เป็นเกย์ เนี่ยคนที่ได้อันดับที่หนึ่งว่าจะเป็นคุณราชากับคุณ
พี่เกต
นี่สองคนเนี่ย
ผลแสงพี่ผมมอมอ ไปล่ารีเวนทานกัน
ไปล่ารีวิว <laughs> ทำที่ยังไม่เสร็จเลยพี่
รอนานแล้ว
รอนานแล้วสวัสดีครับ <laughs> ยาวจัดเลย เอ้ยเรายังไม่ได้เลยเนี่ยคนที่ได้อันดับมานะ เอาพี่ๆกันแล้วกันสองคนนี้เอาให้จบๆแล้วกันนะ เอ้ยเอา ตอนนี้ผมรอรู้อยู่ อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วอะ
พี่ผลช้างแสง
ผลแสง
ผลช้างไม่ใส่กางเกงใน
ผลช้างไม่ใส่กางเกงใน ตอนนี้ผมโม่หมดแล้วเนี่ยทุกคน ดูผล
อยากได้เกรดมากๆพี่ผมยังไม่ได้
อยากได้เกียรติมากๆหาตีที่เวทาง
PVP
ยังไม่ได้พีพีเลย
พี่ดูอีกไหม
ดูอีกไหม โอ้โหไม่ไหวคุณราชาเรียบร้อย
ผลช้างออก
เผากูนไม่ไหวเผากูนไม่ไหวตอนนี้เผากูนไม่ไหวมีแต่เผาสลามที่สู้ได้ โอเคเผาสลาม
ผมจะ PVP กับคนใช่ช้าง
พีกับคนใช้ช้าง ตีแล้ว
ผลช้างเก
ผลช้างเก
ผมไม่มีเพื่อนเล่น
ผมไม่มีเพื่อนเล่นผมอยากได้ผลช้างผลช้างเมื่อวันนี้มาขายอยู่นะพี่วันนี้มาขายอยู่ วันนี้มาขายอยู่ โอเคพี่ขุนราชา
เสร็จยัง
เสร็จ
ใช่ใช่ใช่ผลช้างเก
ผลช้างเก เพราะว่านี่ผมมันโม่กันหมดแล้วเนี่ยผมไม่รู้ที่ผมรู้เนี่ยมีคนที่ได้อันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองคุณราชาอันนี้ได้อันดับที่สองแล้วก็คุณพี่อีกคนหนึ่งที่ใช้ ที่มันใช้เผาปลาเนี่ยคนไหนคนไหนอยู่ไหนเนี่ยไปไหนแล้ว เอาสองคนนี้มากับผมแล้วกันนะเพราะว่าคนที่ได้อันดับที่สามไม่รู้ว่าใครไม่รู้ เพราะว่าพี่เขาตีกันโม่เขาไม่เอาแล้วกันเอาแค่สองคนแล้วกันนะ เอาแค่สองคนแล้วกันนะ ตอนนี้มันโม่กันหมดแล้วอะคุณราชากับคุณที่ใช้เผาปลามากับผมแลกคนเดี๋ยวให้ อะไรนะ ในกระเป๋าพี่มีผลไหนบ้างครับ จะมีสามผลนะที่พี่เขา
นก
ผลนก คนไหนครับ คนที่ได้อันดับที่หนึ่งใช่ไหมผลปลาใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เผาปลาใช่ไหม <laughs> เผาปลาใช่ไหมเอาผลนก เผาปลาใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
ขอดูผลในคลังหน่อย
ขอดูผลให้ฟังก่อนแป๊บนึง
ปลดผมยางครับ
โอ้ กดผมยังค่ะ ยังเลยครับแป๊บนึง เผาเอาผลนกนะครับเนาะคนนี้เนาะ ผลนกนะครับเนาะเดี๋ยวดู
ผมที3ได้ไรครับ
คนไหนที่สามครับตอนนี้มีแค่สามคนนะที่ได้นะ เอา ไป
แบกดันครับผมได้ไหมครับ
แบกดันพระผมได้ไหมครับเพราะว่าพี่เขาเตียนโม่เลยอ่ะผมงงหมดเลยเนี่ยพี่
ผมตัวเตี้ยเตี้ย นั่งรออยู่
นั่งรออยู่ นั่งรออยู่ไม่ใช่คนนี้เหรอ ไม่ใช่คนนี้เหรอ ไม่ใช่คนนี้เหรอ คนไหนเนี่ย เอาคนนี้ไงคนที่ใช้เผาปลาเนี่ยคนที่ใช้เผาปลานี่เอาอะไร เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
ผลช้างเกตโมจิ
คนช้าเกตมุจิ เอาอะไรครับพี่เอาอะไร ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งเอาอะไรจะเอาอะไรคนที่ได้ที่หนึ่งเอาอะไร พี่ครับขอโมจิได้ไหมครับ โมจิเหรอ เอาอะไรครับ
NES007TH
มีอะไรบ้างผมก็บอก
ผลช้างเกโมจิ
มีอะไรบ้างผมก็บอกพี่เขาอยู่ว่าจะมี3ผลที่ว่าคนที่ได้อันดับที่1กับอันอ๋อ
ผม
จะมีผลบิ๊กมัมแล้วก็ผล พินิกแล้วก็ผลพระ3ผลนะครับพี่เขาจะผลอะไร พี่เขาจะผลอะไร
ที่3ไรครับ
ที่3เลยครับ คนที่1ได้อ๋อคนที่ได้อันดับที่1มีสิทธิ์เลือกได้ครับ มีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะผลอะไรผลบิ๊กมัมแล้วก็ผล
ขอบิ๊กมัม
โอเคขอบิ๊กมัมนะครับเนาะ
ที่3ได้ไรครับ
ที่3ได้อะไรครับ
ผมขอผลเก
ผลพอผมเก บิ๊กมัมโอเค
ใช่หรอที่3อ่ะ
ใช่เหรอที่สาม ที่สามผมยังไม่แน่ใจเลยเนี่ยพี่
พี่ครับขอโมจิได้ไหมครับ
ขอโมจิได้ไหมครับคนไหนครับเนี่ย
คนเกย์ไม่มีครับน้อง
คนเคไม่มีครับเนาะโอเคคุณราชาอีกคนเนี่ยรออยู่ตรงนี้นะครับเนาะ แล้วก็คุณราชาเอาผลไหนครับพี่บอกมาเลยครับ
ผมไม่ได้อยู่ในเกมพี่
ไม่ได้อยู่ในเกมพี่เหรอ
มักหือตื่น
ผลอะไรครับมันจะมีผลตอนนี้มันจะมีผลพระกับผลพินิกครับพี่ผลราชา
ดีครับพี่
ฮะผลพินิกใช่ไหมโอเคพินิกนะครับเนาะ เอาผลไหนก็ได้ครับ
มักกือตื่นดีที่สุด ผมอยากได้ผลจิ้งเหลนเขียว
อะไรครับผลจิ้งเหลนเขียว
พี่ครับผมแอดพี่แล้ว ขอผลได้ไหมครับ
ขอผลได้ไหมครับ ผลไหนครับพี่ เอาพี่เขามาแลกผลเพลงเหรอ โอเคนะครับแล้วก็คนที่ได้อันดับที่3ยังไม่
แลกผลหรอครับพี่
คนที่ ไม่ครับ
โมจิครับพี่
ผมให้พี่เขาคนที่
พี่ล่าลิเวียนไทม์ไหมครับ
ได้อันดับครับคนที่ได้อันดับในนี่นะครับ
ขอเพลงได้ไหม